มีคนบอกผมขี้เหร่เอาใหม่เลย
รอค่ะ
ใช่ไหมตัวจริงหล่อกว่า
ค่ะ
ในรูปเลยโอ้โหนี่ต้องแบบนี้นะครับถึงจะได้ถูกอีกงวดหน้า
ค่ะ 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 เออจริงๆหล่อจริงๆนะ
ขอบคุณครับผม
ดูในเฟซยังไม่
นี่มันบ้ายออยู่
เพราะว่ายอแล้ว
น่าจะมีเมียน้อยนะ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณครับ เอา อันนี้ก็ มาแก้บนกันเยอะเลยนะวันนี้ทุกคน
แก้บนกัน
มาคนละชุดคนละชุด
ค่ะ
ของคุณแม่ยอดถูกทั้งหมดเท่าไหร่นะที่ว่าเมื่อกี้นี่
ได้ 67,000
67,000เนาะ เอา งวดหน้าให้ถูกอีก40,000จะได้เป็นแสน
ว่าจะเอารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่
นะ โอ้จะรางวัลที่หนึ่งเลยโอ้โห
รางวัลที่หนึ่งจะเอาปูนเทลงมา ถูนี่เลย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อย่าเพิ่งไปบนเรื่องที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างนะ
ยังไม่ได้ จ้ะ
เพราะว่าเขายังไม่ให้ก่อ
เลย
ใช่
ก็ตามนั้น
มีหลายคนแล้วที่จะทำนะพี่บินด้วยไงพี่บินนี่จองข้างในไว้แล้ว
เ
บินบรรลือฤทธิ์อ่ะแกจองข้างในแล้วนั่นน่ะ แต่ก็บอกว่ายังครับผม <laughs> ยังไม่มีการก่อสร้างใด
เราก็ทำบุญไป
ๆทำบุญไปเรื่อยๆครับผม
สะสมบุญบารมี
สะสมไปครับ สะสมเงินไว้เยอะๆครับ <laughs> สะสมถูกไว้เยอะ
เงินไปเยอะ
ๆ อันนี้มาจากสุโขทัยนะครับผมนี่ ทักมาหาผมเมื่อคืนนี้เนาะแม่เนาะ จะเรียกแม่หรือเรียกพี่ดีเนี่ยฮะ พี่ดีกว่าเนาะอันนี้ พี่นะต้องพี่
สวัสดีค่ะ
นะครับผมนี่
สวัสดีจ้า
อันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยว่ามาไหว้หรือมาแก้บนหรือยังไงนะครับ
ทั้งตั้งใจมาไหว้และมาแก้บนนะคะพอดีค่ะ
อ๋อทั้งสองเลยทั้งไหว้ทั้งแก้บน
ก็เห็นในคลิปตอนแรกเลยก็ เนี่ยอธิษฐานบอกว่า ตอนแรกเห็นที่ธูปจุดอะเนาะมันเป็น8869ใช่ไหม
ครับดอกไหนนั่นเนี่ยผมจำไม่ได้
ดอกแรกเลยตั้งแต่ที่ว่าเจอหินงูอ่ะ
อ๋อตั้งแต่โน้นเนี่ย
ใช่แล้วก็ตะ
อันนี้ถูกไอ้งวด96ใช่ไหม
งวดนี้ถูก98
อ๋องวดนี้ถูก98โอเคโอเค
ก็อธิษฐานบอกว่าถ้าพญาเขกนั่นจริงก็ให้เลขออก98ตรงๆเลยหรือว่าอย่างนี้
อ๋อก็ตรงนะ98
เราก็บอกว่าถ้าเราได้วันไหนเราก็จะมาไหว้วันนั้นประมาณเนี้ย
898 แล้วคุ้มค่าเดินทางมาไหมครับเนี่ยค่าใช้จ่ายที่มา
ก็ คุ้มอยู่ค่ะ
เหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
เหลือค่ะเหลือ
ผมกลัวว่าจะไม่เหลือไม่ใช่หรอกมาไกลด้วย
ได้ตั้งใจมาค่ะตั้งใจมา
โอเคนี่
เหลือไม่เหลือไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตั้งใจมา
ดีดีครับผมงวดหน้าจะได้ถูกอีกครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เอาไอ้พี่ก็บายก่อนนะ
เรามาด้วยใจมาด้วยศรัทธาเนาะ
ครับดีครับ ถูกกี่คนนี่หรือคนเดียวพี่คนเดียว
คนเดียวนี่แหละเพราะนี่เป็นคนพูดคนเดียว
อันนี้มาเป็นเพื่อน อ๋อโอเค ไม่แบ่งเพื่อนเลย <laughs> หยอกเล่นเอาพี่ไหว้ก่อนเลยอ่ะ
คนละ9 ดอก
สุโขทัย
ต้องให้ลาว
ขอต่องวดนะฮะก็
วันนี้แหละไอ้
งวดที่แล้ว 89
10 ล้าน ศรัทธาอยากเห็นด้วย
มาด้วยความศรัทธาอยากเห็นบารมีปู่
เห็นรูปก่อนนะครับรอบนี้
เข้าไปลึกไหมคะเนี่ย
เข้าไปยังไม่ได้ <laughs> รอบหน้าค่อยมาใหม่
ไกลไหม
ประมาณไม่เกิน 1.5 กิโลครับประมาณกิโลเศษๆเลยอย่างเงี้ย แต่เดินแป๊บเดียวผมไม่นานหรอก
เดี๋ยวเราจุดแล้วค่อยแจกกันก็ได้มั้ง
คนอายุ84 85เข้าไปหลายคนแล้วครับ <laughs> เดินแบบสั่นๆแหละไปถึงครับผม
ยืนอยู่พุ่นอ่ะ มาดอก มาหันอ่ะ มันไปมันแดดดินขึ้นแล้วขึ้นมา
บรรยากาศล่าสุด เดี๋ยวรอ
ไปเกี่ยง
มีคนโทรมาอีก
เราจุดอยู่ใช่ไหมนี่
มีฝรั่งมาด้วยนะครับ ซูมไปเลย10 เท่า ซัดไป20 เท่าเลย
ไม่ถมเลยเนาะ กลัวคนเนาะ ไม่ได้ถมเลย
คนก็ยังเยอะอยู่นะครับผม แผงลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่
ซื้อจนได้ละ
ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลขทูบนะครับผม ยืนเฝ้ากันเลยทีเดียว ตัวทูบหายนะ ว่าทูบหาย
ว่ามันหักครึ่งไปแล้ว น่าจะหายละ
นี่
ที่ตรง50คนนี้ ธูปแตกด้วย
ทูบแตกแล้วมันจะออกแล้วครับ
ธูปแตกด้วยเห็นไหม
มันแตกอย่างนี้เขาว่าสองนั่นแหละ
อันนี้ดอกของพี่ใช่ไหมนี่
แตกเป็นสอง
502เลย
เลขท้ายว่าถ้าธูปแตกอ่ะมันจะปัง
โอ้มันจะปัง
มันจะปังทูบแตกมันจะปัง
มันจะต้องแตกถ้าธูปแตกแล้วมันจะต้องแตก
ของมา
น่าจะ502แล้ว
เรามีโอกาสมาอีก
หรือ6หรือเปล่าเป็น6เป็น0ก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวให้มันหมดดอก
สามนี่แหละ1,000,000%ถึงจะว่า1,000,000%ถึงจะได้หลักล้านนะ
ช้าอยู่จ้ะท่านกำลังคิด
ท่านกำลังคิดอยู่ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับทุกคน ทำไมขวดน้ำมาตั้งอยู่ตรงนี้เนาะนี่ขวดน้ำ
เสื้อขาว จี้ต้องให้ไปถ่ายรูปครูเพื่อนแน่ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อได้ครับพี่
FC ปะ
มา
ให้ถ่ายให้ได้
ให้ทีมงานที่มาด้วยกันนะถ่ายก็ได้
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
มาครบทุกคนเลย
ถ่ายกับรูปหล่อนะ
ถ่ายกับรูปหล่อนี่แหละ
นะ ถ่าย
ตัวจริง
FC
นี่หล่อกว่าในรูปนะ
ตามทุกวัน
1 2 3อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ว่าเห็นไม่หมด
งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นี้นะครับ
คนละข้างเลย
คุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
FC เพิ่งไปครับ FC
ถ้าถ่ายผมแปลว่ามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วครับพอดีมาแก้
อ๋อกล้องไหนครับเนี่ยกล้องนี้
หนึ่ง
อันนี้มาแก้บน
ครับได้
บนนะบน
40,000
ให้ 40,000
ก็เลยทำป้ายบูชามา
อ๋อ
พี่ไม่รู้ว่าถูกต้องไหมแต่ว่าพี่ก็เอามาถ้ามันเหมาะสมยังไงก็แล้วแต่ผู้ที่เขาดูแลจะ พิจารณาเพราะว่าพี่ไม่มี
แบบสั้นๆได้อยู่ได้อยู่
จะเป็นคล้ายๆเป็นอักษรย่อ
เป็นตัวย่อมาได้อยู่ได้อยู่ครับ
ไม่น่าจะได้นะครับ
ถูกอะไรนะนี่พี่ถูกอะไรถูกลาวไทยอะไร
ไทย
678หวยไทย
อ๋อถูกเลขไทย
ทั้งบนทั้งล่าง
7898แล้วพี่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะไง
แต่กับน้องก็ถูกแล้วใช่ไหม
ขนาดไม่เยอะได้ตั้ง 40,000
แฟนกับคนถูกโอ้
โอเคเป็นครอบครัวเดียวกันก็ถูกแล้ว
หนูไปข้างในน่ะเห็นเลขอยู่บนหัวท่านก็เลยแบบ
โอเค
98มันมี987ก็เลยซื้อ98แล้วก็87แต่ไม่ได้ซื้อเยอะไง
แล้วแต่โชคนะ
อืม ไม่ได้เน้นสามตัวเลยเอาแต่สองตัว
ไม่ได้สองตัว
โอ้โหขนาดสองตัวยังได้เยอะ
แต่ว่าบางคนมามองไม่เห็นแต่บางคนก็มองเห็นนะ มันก็อย่างนั้นแหละ
มองเห็นมัน ก็เลยไม่ได้อันนี้มากไงก็เลยกลัวใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะจะถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โชคดีมีบุญได้มา
ก็เป็นเลขนะ
แต่สามตัว 898นี่งวด ที่ผ่านมาเนี่ยที่นี่เนี่ยคนถูกกันเยอะนะพี่
ค่ะ
ครับ
ไม่ต่ำกว่า100คนนะ
ขนาดรอตอน ทำป้ายอยู่อะตอนแรกว่าจะมาวันที่2ไปเข้าฝันผมสองครั้ง
อืม
ก็เลยต้องมา
ฝันเห็นงูฝันเห็นงูใหญ่
ฝันเห็นงูสองรอบ
อืม
ไม่น่าจะเชื่อแต่เราก็มาทำเพื่อความสบายใจแล้วก็เชื่อแหละศรัทธาถึงได้มาอีก
บางคนมาขอไว้มาบนไว้อย่างเงี้ยไม่มาท่านไปตามมันนี่พูดเล่นมันหลายคน
โอ้ขนลุก
ใช่
พูดครับมันหลายคนพูด
พี่ เมื่อวานนี้พี่ขับรถเข้าไร่ใช่ไหมแล้วมีงูตัวหนึ่งไปยก
ผมไปช้า ตอน แรกว่าจะมาวันที่2เพราะถูกหวยวันที่1อ่ะ นี่ปล่อยถึง3 4 5รอป้าย
รอป้ายไง
อืม
ก็มีงูเลื้อยมาตัดหน้าเลยพี่ตัด
ไปเป็นงูจงอางไว้อย่างนี้เลย ไป
อืม
มาแล้วไม่ไปไหนนะแล้วก็ยกชูคออยู่หน้ารถนะ
ถึงบ้าน แล้วก็ในฝันแม่ก็บอกว่างูท่านใจดีไม่ทำอะไรหรอกแล้วก็งูก็เล่นกับเด็กลูกสาวคนนี้
อืม อืม อืม
ไปตามในฝัน
ไปตามถึงในฝันเลย
หลายคนหลายคนเขาที่โดนตาม นี่นะครับทุกคน นะครับขนลุกอีกแล้วนะครับผม นะ นะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ครับ